ท่านปู่และท่านย่าของวัดท่าซุง หมายถึงพระอินทร์และพระนางพังคราณีศรีโสภาค ซึ่งเป็นตัวแทนของท่านปู่พระอินทร์องค์ปัจจุบัน หรือท้าวสักกะเทวราช และคู่บารมีของพระอินทร์ที่ชื่อพระนางพังคราณีศรีโสภาค ท่านปู่ พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช เป็นจอมแห่งเทวดา
ท่านมีธรรมะประจำใจ7ประการอยู่ตลอดเวลา ตามประวัติพระอินทร์ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยเชียงแสน คือพระเจ้าพังคราช ท่านย่า พระนางพังคราณีศรีโสภาค เป็นคู่บารมีของท่านปู่พระอินทร์ เป็นพระมเหสีของพระอินทร์ในสมัยเชียงแสน มีความเชื่อมโยงกับพระนางสุชาดา ชายาของพระอินทร์ ซึ่งได้ไปเกิดในเรือนของผู้มีเวรของสามี
มาถึงเรื่องราวของชายแก่ขอทานผู้เป็นโรคเรื้อน พระอินทร์จะลองใจสุปพุทธกุฏฐิ ชายผู้เป็นโรคเรื้อน 1. การบรรลุธรรมของสุปพุทธกุฏฐิ สุปพุทธกุฏฐิเป็นชายขอทานผู้ยากไร้ และเป็นโรคเรื้อนที่ผู้คนรังเกียจ วันหนึ่ง เขาได้ไปนั่งฟังธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ที่ห่างไกลจากผู้คน ด้วยความตั้งใจฟังธรรมอย่างแน่วแน่ เมื่อจบพระธรรมเทศนา สุปพุทธกุฏฐิก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระอริยบุคคลชั้นแรกในพระพุทธศาสนา
พระอินทร์ได้เหาะลงมาที่เมืองมนุษย์ จะมาลองใจชายแก่ผู้เป็นโรคเรื้อน พระอินทร์ทดสอบศรัทธา สุปพุทธกุจจิรู้สึกปลาบปลื้มในอริยสัจที่ตนได้บรรลุ และตั้งใจว่าจะกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ ทั้งที่พระพุทธองค์ทรงทราบอยู่แล้ว ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ทรงทราบด้วยทิพยจักษุถึงการบรรลุธรรมของสุปพุทธกุฏฐิ จึงต้องการทดสอบกำลังใจและความมั่นคงในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระอินทร์จึงเสด็จมาปรากฏกายลอยอยู่ในอากาศต่อหน้าสุปพุทธกุฏฐิ
แล้วกล่าวว่า ดูก่อนสุปพุทธะ ท่านเป็นคนยากจนและเป็นโรคเรื้อน เราจะบันดาลให้ท่านหายจากโรคร้ายในทันที เราจะเสกสมบัติให้ท่านมากมายจนกลายเป็นเศรษฐี
ขอเพียงท่านกล่าวว่า พระพุทธเจ้าไม่มีจริง พระธรรมไม่มีจริง พระสงฆ์ไม่มีจริง จะพูดเล่นๆ โดยไม่เชื่อตามที่พูดก็ได้
การโต้ตอบอย่างอาจหาญสุปปพุทธกุฏฐิ ซึ่งบัดนี้มีจิตใจตั้งมั่นในพระรัตนตรัยอย่างไม่มีวันคลอนแคลน ความเป็นพระโสดาบัน ได้ฟังดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่ง แล้วชี้หน้าด่าพระอินทร์ด้วยถ้อยคำที่เด็ดเดี่ยวว่า พระอินทร์ถอย จงถอยไป เจ้าคนอันธพาลไร้ยางอาย เจ้ามาพูดคำที่ไม่สมควรได้อย่างไร พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์เป็นสิ่งที่เราเคารพอย่างยิ่ง แม้เราจะยากจนเข็ญใจในโลกิยทรัพย์ แต่เราก็มั่งคั่งในอริยทรัพย์ ซึ่งมีค่าประมาณมิได้ และมีค่ามากกว่าทรัพย์ภายนอกที่เจ้าจะมาล่อลวงเรา
ท้าวสักกะเทวราชเมื่อได้ฟังการโต้ตอบที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยธรรมะเช่นนั้น ก็ทรงยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอริยทรัพย์ และศรัทธาของสุปปพุทธกุฏฐิ จึงทรงหายวับไปจากที่นั้น แล้วรีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องราวทั้งหมด พระพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองว่า ดูก่อนสักกะ บุคคลเช่นท่าน พระอินทร์แม้100 คนหรือ1,000 คน ก็ไม่สามารถทำให้สุปปพุทธะกล่าวปฏิเสธคุณพระรัตนตรัยได้
ข้อคิดสำคัญของเรื่องนี้คือการเน้นย้ำถึงความมั่นคงในพระรัตนตรัย และคุณค่าของอริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายใน ที่เหนือกว่าโลกิยทรัพย์ และกิเลสเครื่องล่อใด ๆ แม้แต่การหายจากโรคเรื้อน ก็ไม่สามารถทำให้พระโสดาบันกล่าวคำเท็จ หรือปฏิเสธความจริงได้ครับ